แจ้งข่าวดีวันนี้ สิบห้า สิงหาคม หกห้า กรมบัญชีกลางโอนเงินเข้าบัญชีให้แล้วนะคะสำหรับกลุ่มนี้เท่านั้นและนับถอยหลังอีก สี่ วันก็จะได้รับเงินอีก สวัสดีค่ะ พบกับแม่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ วันนี้มาพบกับบุ๋มในวันที่ สิบห้า สิงหาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะมาแจ้งเตือนนะคะ วันนี้เงินเข้าแล้วนะ ส่วนจะเป็นกลุ่มไหนที่เงินเข้านะคะ ก่อนไปรับชมนั้นบุ๋มก็อยากขอกำลังใจค่ะในการกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวสารและถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ช่วยกดแชร์ไปให้บุ๋มด้วยนะคะซึ่งวันนี้เป็นวันที่ สิบห้า สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วันจันทร์นะคะ กรมบัญชีกลางนั้นได้ทำการโอนเงินให้พี่ป้านาอา อสม แล้วก็อสส นะคะ คนละ หนึ่งพัน บาทค่ะนะคะ ก็จะได้รับเป็นค่าป่วยการนะคะ เข้าบัญชีทุกคนสามารถกดออกมาใช้เป็นเงินสดได้เลยนะคะ วันนี้ดีใจด้วยมากๆเลยนะคะ ซึ่งเงินตรงนี้เนี่ยเป็นเงินการปฏิบัติงานของอสม แล้วก็อสส นะคะ ในเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ก็จะไม่ได้รับเงินส่วนนี้ในวันนี้ทุกวันที่ สิบห้า ของเดือนนั่นเองนะคะ ส่วนกลุ่มต่อมานะคะก็จะเป็นของกลุ่มผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองค่ะ อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ จะได้รับเงินสดนะคะ ห้าสิบ แล้วก็ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะ คิดว่ามันน้อย ห้าสิบ บาทกดออกมาใช้ไม่ได้นั้นก็สามารถไปรูดซื้อสินค้าที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการได้เลยนะคะ หรือจะสะสมนะคะ เอาไปไว้ใช้ยันสิ้นปียันต้นปีหน้าเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าทางรัฐบาลนั้นยังไม่ประกาศยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองนะคะ หลังจากที่มีข่าวประกาศลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นั่นเองค่ะ และนับถอยหลังนะคะ อีกไม่กี่วันก็จะได้รับเป็นเงินสดกดใช้ได้อีกนะคะ คนละ สองร้อย บาทในบัตรคนจนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั่นเองค่ะซึ่งวงเงินนี้นะคะสามารถกดออกมาใช้ได้นะคะ ผู้พิการที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แล้วก็ถือบัตรคนพิการนะคะ จะได้รับเงินตรงนี้นะคะ ทุกคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เป็นคนพิการนั้นสามารถกดออกมาใช้เป็นเงินสดได้เลยนะคะ และก็มีเพียงเท่านี้นะคะ รายการเงินเข้านะคะ ในเดือนสิงหาคมนะคะ ก็ใครที่ได้รับเงินกันแล้วบ้างนะคะ คอมเมนต์มารายงานตัวกันได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ